สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ท้าวเวสสุวรรณเขียวแดงคู่ใหญ่สุด ประทานพรโชคลาภหนึ่งเดียวในจังหวัด วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณหน้าวัดแม่นาเรือ ตำบลแม่นาเรือ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ได้สร้างท้าวเวสสุวรรณเขียวแดงคู่ อยู่เฝ้าสองข้างประตูหน้าวัดแม่นาเรือใหญ่ที่สุดในจังหวัดพะเยา โดยมีขนาดความสูง 6 เมตร กว้าง 2 เมตร องค์สีแดงชื่อท้าวเบิกทรัพย์ องค์สีเขียวชื่อท้าวสมหวัง ผู้ที่มีศรัทธาจะมากราบไหว้จะขอพรท้าวเบิกทรัพย์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง การค้าขายเจริญรุ่งเรือง การงานเจริญก้าวหน้า ส่วนท้าวสมหวังจะให้สมหวังในทุกๆสิ่งที่ต้องการ สำหรับท้าวเวสสุวรรณองค์ดังกล่าวหล่อด้วยปูน ในท่าทางยืนถือคทาวุธทางหรือกระบองวิเศษเป็นอาวุธ สวมแหวนแก้วมณีทั้งสององค์ และมีเพียงหนึ่งเดียวที่ใหญ่สุดในจังหวัด พระครูปัญญารัตนพิลาสหรือตุ๊หลี เจ้าอาวาสวัดแม่นาเรือกล่าวว่า ก่อนจะมาสร้างท้าวเวสสุวรรณคู่ไว้หน้าประตูของวัดแม่นาเรือ ได้เห็นแบบอย่างมาจากหนังสือ และถือว่าเป็นเจ้าพญาผีคุ้มครองวัดและชาวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข สร้างไว้หน้าประตูทางเข้าวัดโดยสร้างสององค์ องค์หนึ่งลงด้วยสีเขียวตั้งไว้ทางทิศใต้ อีกองค์ลงด้วยสีแดงตั้งไว้ทางทิศเหนือ มีขนาดสูง 6 เมตร กว้าง 2 เมตร หล่อด้วยปูนปั้นในท่าทางยืนถือคทาวุธทางหรือกระบองวิเศษเป็นอาวุธ สวมแหวนแก้วมณีทั้งสององค์ สำหรับการสร้างท้าวเวสสุวรรณมาติดตั้งไว้หน้าประตูของวัด เป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของตำบลแม่นาเรือ และเพื่อปกปักรักษาคุ้มครองวัดและชาวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นวัดเดียวของจังหวัดพะเยา ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ